ครั้งแรกในประเทศไทย แฟรนไชส์รับติดตั้งเครื่องขุดบิทคอยน์ อะมอนบิท สร้างรายได้ตลอดเวลา ต้องยอมรับว่าในวันนี้กระแสการลงทุนเงิน Cryptocurrency ในประเทศไทยมีการเติบโตขึ้นไปอย่างน่าตกใจ คนรุ่นใหม่จำนวนมากนิยมลงทุนในตลาดสกุลเงินดิจิทัลมากกว่าตลาดหุ้น หรือตลาดทุนอื่นๆ หลายคนจับจดและเพ่งเล็งแต่การขึ้นลงของเหรียญคริปโตต่างๆ ทุกครั้งเมื่อเข้าไปในโซเชียลก็จะเห็นผู้คนโพสต์ถึงราคา และผลของการลงทุนเหล่านี้ เพื่อเป็นการตอบรับกับกระแสตลาดคริปโตที่กำลังมาแรงในประเทศไทย บริษัทอะมอนเทรดจำกัด ที่เปิดกิจการมากว่า 6 ปี ได้เปิดตัวแฟรนไชส์ใหม่ครั้งแรกในประเทศไทย อะมอนบิท ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ไอทีและติดตั้งเครื่องขุดบิทคอยน์ ติดตั้งและวางระบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ คร่ำหวอดในวงการ Cryptocurrency มากว่า 10 ปี พร้อมให้คำแนะนำในการขุดบิทคอยน์อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ พร้อมนำไปใช้ได้ทันที รูปแบบการลงทุน ศูนย์จำหน่ายเครื่องและให้คำปรึกษา มีค่าแฟรนไชส์และสิทธิการใช้แบรนด์บริษัท ค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ 150,000 บาท ค่าตกแต่งและวางระบบ 250,000 บาท ค่าอุปกรณ์และเครื่องขุดเหรียญต่างๆ 750,000 บาท ถึง 1,500,000 บาท พิเศษลงทุนวันนี้ สร้างรายได้ทุกวันตลอดเวลา ไม่ต้องมีความรู้ก็สามารถใช้ได้ง่ายๆ เพียงเปิดสวิตช์ทุกอย่างถูก set auto เรียบร้อย สนใจแฟรนไชส์โทร 064 546 5266 หรือ 087 225 3666 thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ